เรียนท่านรองจิรวัฒน์มณีโชตินะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะคุณจอร์จเอ่อค่ะแล้วก็เทศบาลแล้วก็น้องพัตเตอร์นะคะเรียกเล่นๆว่าน้องพัตเตอร์แล้วกันนะคะวันนี้เอ่อจริงๆแล้วบทบาทของทททเนี่ยค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยค่ะภายใต้ร่มของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาวันนี้เรามีทกจมาด้วยเรามีประชาสัมพันธ์จังหวัดมาด้วยนะคะเอ่อปีนี้นะคะครบ หกสิบห้า ปีททท เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้เองค่ะซึ่งก็รัฐบาลก็ประกาศให้เป็นปี Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year นะคะ สองพันยี่สิบห้า นะคะซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องพ่วงด้วยเอ่อห้า Grand นะคะห้า Grand ก็หนึ่งในนั้นก็จะมี Grand Festivity นะคะซึ่งก็คือเทศกาลดนตรีแจ๊สเนี่ยค่ะซึ่งมันต้องมีเฉลิมฉลองความยิ่งใหญ่แล้วก็มีชูเสน่ห์ไทยพอชูเสน่ห์ไทยเสร็จจะมาชูเสน่ห์สงขลา ซึ่งฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ มีช่องทางในการโปรโมทกิจกรรมดีๆอย่างนี้ตลอดทั้งปีค่ะจริงๆแล้วนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาหรือแม้แต่หาดใหญ่เนี่ยค่ะ จะดึงดูดด้วยกิจกรรมส่วนหนึ่งกิจกรรม Festivity เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของ Hatyai Jazz Music Festival วันที่ สองถึงสาม พฤษภาคมนี้ค่ะก็จะมีความยิ่งใหญ่ขึ้นมาอีกครั้งฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะทททในฐานะที่เป็นหน่วยหนึ่งในการประชาสัมพันธ์บทบาทในการประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยค่ะเราก็พร้อมที่จะโปรโมทพร้อมที่จะนำเสนอข้อมูลประชาสัมพันธ์ไปยังต่างประเทศซึ่งเรามี ยี่สิบเก้า สำนักงานนะคะแต่ว่าหลักๆเราก็จะโปรโมทที่สิงคโปร์โปรโมทที่มาเลเซียกัวลาลัมเปอร์นะคะแล้วก็ช่องทางสื่อต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็นเที่ยวใต้ by ทททนะคะหรือ tourism thailand dot org หรือแม้แต่ ที เอ ที หาดใหญ่ก็ตามนะคะเราพร้อมที่จะส่งเข้าไปในสื่อช่องทางเหล่านี้เพื่อสร้างการรับรู้เพื่อเพิ่มค่าใช้จ่ายต่อหัวในพื้นที่ให้เพิ่มขึ้นและเพิ่มวันพักค้างในจังหวัดสงขลาให้เพิ่มไปอีกด้วยค่ะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะเราดึงตัวห้า Grand เนี่ยสู่ห้า must do พอห้า must do มันจะมี must taste must try must see ตัวนี้จะเป็น must see นะคะต้องมาและต้องเห็นนอกจาก Grand Moment ที่เราจะสร้างขึ้นมาว่าสักครั้งหนึ่งต้องมา once in a lifetime เนี่ยค่ะต้องมาชมต้องมาดูงาน Jazz Festival อันนี้ด้วย
ถือว่านอกเหนือจากการโปรโมทในพื้นที่
มีแน่นอนค่ะเพราะว่าถึงแม้ว่างานแจ๊สในหาดใหญ่จะไม่ได้ถึงกับ ว้าว อลังการงานสร้างแต่จริงๆแล้วมันจะครั้งที่สองครั้งที่สามมันจะเกิดขึ้นว้าวๆต่อไปค่ะฉะนั้นแล้วช่องทางในการโปรโมทในสื่อต่างๆของต่างประเทศเนี่ยค่ะเราเอาใกล้ๆบ้านเราก่อนกันนะเพราะเดินทางเข้าสะดวกเข้าถึงง่ายก็อย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
New Straits Times ของมาเลเซียหรือแม้แต่มาเลเมลหรือ
อืม
The Star ของมาเลเซียเราก็จะส่งเข้าไปใน ที ที กัวลาลัมเปอร์แล้วก็ให้เขาช่วยโปรโมทในช่องทางเหล่านั้นด้วยซึ่งมีผู้ติดตามประมาณเป็นสิบล้านคนแต่จริงๆเดินทางเข้าก็ไม่ได้ถึงนะคะแต่ว่าเราเชื่อมั่นว่าจะเดินทางเข้ามาร่วมงานแจ๊สจำนวนสองวันนี้ค่ะ
ค่ะ
กว่าปีที่แล้วค่ะ อืมขอบคุณ
คือคือจริงๆแล้วเนี่ย ทีเซ็ปเองเนี่ยเราเรามอง ในมุมของเรื่องของ economic impact เป็นหลักนะครับ รูปแบบที่ที่เรามองเป็นโมเดลที่ดีในหลาย ๆ เมืองทั่วโลกรวมถึงในเมืองในประเทศไทยก็คือว่ามันจะมีคำหนึ่งที่เราเรียกว่า night economy คำว่า night economy เนี่ยมันแปลว่าเราสามารถจะจัดงานอีเวนต์ในช่วงเวลากลางคืนหลังจากพระอาทิตย์ตกดิน ถามว่าทำทำไม เพราะว่าหนึ่งนักท่องเที่ยวพฤติกรรมเนี่ยส่วนใหญ่เขาเวลาเราไปท่องเที่ยวอะครับก็จะไปเดินดูสถานที่ท่องเที่ยวช้อปปิ้งทานข้าวไปคาเฟ่มันก็จะจบวัน พอหลังจากพระอาทิตย์ตกทานข้าวเย็นทุกคนก็กลับเข้าโรงแรม แต่ถามว่ามันมีอีกสูตรหนึ่งถ้าเรามองอีกสูตรหนึ่งก็คือว่าทำไมเราไม่มองว่าเราสามารถจะใช้เวลากลางคืนเนี่ย entertain คน ดึงคนเข้ามาใช้จ่ายได้มากขึ้น การที่ดึงคนเข้ามาในช่วงเวลากลางคืน มันต้องมีสิ่งดึงดูดหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของงาน festival งาน festival เนี่ยมันก็สามารถจะดึงคนที่ที่ผมบอกไปรอบที่แล้วก็คือว่าดึงคนเข้ามาใช้จ่ายได้มากขึ้น คนก็อยากจะมา enjoy อย่างที่ท่านรองผู้ว่าบอกก็คือว่ามันสามารถจะเอ่อ enjoy อย่างที่เราเห็นในวิดีทัศน์เนี่ยครับ คนก็จะมาเดินงานเอ่อ festival มากับครอบครัวมากับเพื่อนมากับภรรยามากับแฟน มันสามารถที่จะเพิ่มค่าใช้จ่ายต่อคนต่อหัวได้มากขึ้นอีกเท่าหนึ่ง เพราะฉะนั้นอันนี้คือจะเป็นสูตรที่เราคิดว่าน่าจะเพิ่มมูลค่าและงานแจ๊สเองเนี่ยเรามองว่ามันเป็นงานสายขาวครับ คือคือมันมีงานสาย dark ก็มีนะถ้าถ้าใครแบบรู้จักก็คืองานพวก อี ดี เอ็ม มันจะมีการใช้ยาเสพติดโน่นนี่นั่นมันก็มีมันก็มีแต่งานแจ๊สเนี่ยมันเป็นงานที่ดีต่อภาพลักษณ์ของเมือง เมืองไหนมีงานแจ๊สเนี่ย มันสามารถจะปรับภาพลักษณ์ของเมืองจากที่อดีตเคยจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่อนาคตที่เราจะทำกันไปต่อไปนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นว่า เมืองที่มีดนตรี เมืองที่มีแจ๊สมันจะสร้าง keyword คำหนึ่งที่เรามองและสำคัญมากในงานที่เราส่งเสริมก็คือว่าคำว่า legacy หรือมรดกของงาน festival งานจัดแล้วเนี่ยมันจะทิ้งอะไรไว้ให้กับคนในพื้นที่ ไม่ใช่ว่าจัดงานแล้วคนจากส่วนกลางได้ประโยชน์ คนในพื้นที่ไม่ได้อะไรเลย แต่งานนี้เรามองว่ามันจะมีงานที่มันจะมีมรดกที่เราทิ้งไว้คือ legacy ก็คือว่าให้น้องๆเข้ามามีส่วนร่วมอย่างที่อาจารย์ป๋องบอกตอนแรกคือว่าให้น้องๆเข้ามามีส่วนร่วมในการเข้ามาแข่งขัน ให้เข้ามาเรียนรู้หรือได้ inspiration อย่างน้องๆที่มาวันนี้ครับ ผมไม่รู้แหละว่าเขาจะได้ซึมซับไปแค่ไหน แต่ผมเชื่อว่าอย่างน้อยๆ เวลาเขาเห็นเขาอาจจะเป็นไอคอนในอนาคตเขาว่าต่อไปในอนาคตเขาอาจจะมี inspiration ในการเป็นนักดนตรีพัฒนาเมืองในแง่นี้ต่อไปในอนาคต อันนี้คือสิ่งสำคัญมากที่สุดสำหรับงานพัฒนางานของ ทีเซ็ป เพราะฉะนั้นเรามองว่าหนึ่ง economic impact ได้แน่นอน อันที่สองคือ legacy หรือมรดกทาง ทางวัฒนธรรมของงานเนี่ยมันจะทิ้งอะไรไว้ให้เรานะครับ ก็เรามองสองแง่นี้ เราคิดว่า ทีเซ็ปเองเราก็ยินดีนะครับที่จะ support งานแบบนี้ต่อไปในอนาคต ก็หวังว่าในปีที่หนึ่งปีที่สอง เราเรียนรู้จากข้อผิดพลาด ปีที่สามต้องดีขึ้นต้องโตขึ้นคำว่าโตขึ้นไม่ได้โตในรูปแบบของ sizing มันโตขึ้นในรูปแบบของเรื่องของการเจริญทางความคิดของคนมรดกที่ทิ้งไว้ในพื้นที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่เราที่เรามองไว้ครับขอบคุณครับ
รวมถึงเป็นเมืองพหุวัฒนธรรม และอนาคตอันใกล้นี้จะเป็นเมืองดนตรีในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่หรือจังหวัดสงขลาของเราบ้าง เรียนเชิญค่ะ
ก็ขออนุญาตนิดนึงก็ ต้องขอขอบคุณทาง ประธานหอการค้า โดยเฉพาะทางผอ.ส่งเสริม การจัดประชุมแล้วก็อ้าย แล้วก็พิธีกรต่างๆแล้วก็ ท่องเที่ยวของประเทศไทย แล้วก็รองปลัดนะครับ ถ้ามองทางด้านรัฐศาสตร์ ความเป็นเมือง ไม่ว่าจะเมืองไทยเมืองจีนพม่าอะไรก็ตาม มันถูกล็อกของมันในประวัติศาสตร์ พอมันถูกล็อกของมันอยู่ มันก็ไปอะไรไม่ได้ วัฒนธรรมดนตรีก็ไม่ไป มันพอมันทำสงครามกันเนี่ยมันก็มีการไหล ของคนวัฒนธรรม สมมติว่าถ้า ยุโรปเขาไม่มาล่าอาณานิคมเนี่ยใหญ่เราเปิดในครั้งที่สองใช่ไหม เราเปิด โดยการนำทางหอการค้าภาคเอกชนและสนับสนุนด้วยการไปภาครัฐเจ็ดภาคีเครือข่าย ปีที่แล้วอาจจะ ไม่ถึงหมื่นหรือหมื่นต้นๆปีนี้ผมคิดว่าวันที่ สองวันที่สาม อาจจะสองหมื่นสามหมื่น เพราะ พอเราเปิดครั้งแรกปุ๊บ บันทึกแล้ว โซเชียล ระบบโทรศัพท์เจอเห็นมีการเดินทางกัน พอมาเปิดปุ๊บ พอเข้ามา สิ่งต่างๆที่ได้คือ ทุกยุทธศาสตร์ทุกจังหวัดที่ขาดไม่ได้ยุทธศาสตร์ส่งเสริมการท่องเที่ยว แต่เนื่องจากประเทศเราเป็นภาคเกษตรมีข้อเรื่องส่งเสริมเกษตร แล้วก็เรื่องปัญหาต่างๆเรื่องยาเสพติดเรามีแต่ว่าไอ้เรื่องส่งเสริมการท่องเที่ยวเมื่อไหร่คนเข้ามาไหลเข้ามาไม่ได้มาเฉพาะตัวคนไม่ได้มาจะสัมภาระ วัฒนธรรมมา แล้วก็เศรษฐกิจก็มามีการจับจ่ายใช้สอย หนึ่งหัว ที่ทางการท่องเที่ยวคิดว่าพันพันกว่าบาท มันไม่ได้มาแค่สองหมื่นสามหมื่น อย่างอื่นตามมาแล้วจัดสองวันจริง เกิดการประทับใจกลับไปจนลูกจนหลาน สองหมื่นคนกลับไปวันต่อไปอาจเดือนสองเดือนประทับใจหลายๆอย่างมาอีกไปกลับไปไปบอกคนอื่นมาอีกอาจจะเป็นแสนเป็นล้านลองคูณนะพอเป็นแสนเป็นล้านหนึ่งพันคูณเข้าไป รายได้เกิดขึ้นหมุนเวียนเศรษฐกิจคับคั่ง ก็ตามสโลแกนที่ว่า เมื่อขยับเมื่อไหร่ และดนตรีนำ ที่พูดถึงเรื่องขยับกับดนตรีผมไม่เห็นภาพ ถ้าเราไปเมืองไหนที่ไม่มีดนตรีเราก็ไม่อยากเที่ยวนอนอยู่บ้านเศรษฐกิจก็นิ่ง เมื่อก่อนตอนผมอายุ
ก็ขอกราบสวัสดีนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับท่านผอทีเซปนะครับแล้วก็ท่านรองปลัดเทศบาลนครหาดใหญ่ท่านผอนิ่มทททสำนักงานหาดใหญ่แล้วก็ท่านรองนายกอบจท่านอำนวยนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการแล้วก็หัวหน้าองค์กรภาคเอกชนทุกองค์กรที่เข้ามาให้เกียรติเข้ามาร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้นะครับก็จริงๆงานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายต่างๆถามว่าความสำเร็จของงานที่ผ่านมาเนี่ยคืออะไรคือครั้งแรกเราจัดงานหาดใหญ่ Jazz Festival สองพันยี่สิบสี่เนี่ยวันที่ หนึ่งถึงสอง มีนาคมปีที่แล้วนะครับแล้วเราก็คาดการณ์การท่องเที่ยว ไว้ว่าจะมีการเข้ามาของผู้คนจำนวนหนึ่ง แต่ปรากฏว่าหลังจากที่เราเก็บข้อมูลมาคิดว่างานในปีที่แล้วเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณ แปดพัน คน สร้างเม็ดเงินสะพัดทางเศรษฐกิจเฉลี่ยประมาณ ตอนแรกผมเฉลี่ยไว้ สามพัน บาทก็ ยี่สิบสี่ ล้าน แต่วันนี้ถ้าตามสูตรของ ที เซ น่าจะ spending per head อาจจะมากกว่านั้นได้อีกนะครับ ก็อาจจะมากกว่านั้นขึ้นมา นั่นคือเป็นการที่เราใช้ดนตรีใช้ความสร้างสรรค์ในการส่งเสริมการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดสงขลา เพราะว่าหาดใหญ่เราสงขลาเราเนี่ยถูกรับรู้ในเมืองของเป็น MICE City เป็น sport city เป็นเมืองอะไรที่มีการค้าการขาย แต่ในเรื่องของดนตรีเนี่ยมันยังไม่เคยออกสู่สากลว่าเรามีศักยภาพด้านนี้นะครับ การที่เราต่อยอดครั้งนี้ให้สเกลขึ้นมาก็คือเรามีการไปลงทะเบียนขึ้นกับวัน International International Jazz Day นะครับ ซึ่งทั่วโลกจะมีเหมือนกันคือวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ แล้วปีนี้ในปฏิทิน Jazz Day ของยูเนสโกเนี่ยได้ปักหมุดอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเราพร้อมกับกิจกรรมงานวันที่ สองถึงสาม พฤษภาคมที่จะเกิดขึ้นเนี่ยอยู่ในปฏิทินยูเนสโกแล้ว ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานหอการค้าอย่างรองเป้รองศิวัฒน์เนี่ยก็ช่วยผลักดันเรื่องนี้ขึ้นมาพร้อมกับทีมงานในหอการค้าน้องๆใน วาย ซี นะครับช่วยเหลือกันทำให้เกิดมิติใหม่ๆ ในการที่จะเชิญชวนให้คนเขามาเห็นเราจากหมุดหมายการท่องเที่ยวด้านดนตรีเราไม่เคยโผล่มาในแผนที่โลก คราวนี้เราปรากฏขึ้นมาแล้วว่ามี International Jazz Day ที่หาดใหญ่ ถ้าเราทำต่อเนื่องทุกปี ก็เชื่อว่าคนที่เขาวางแผนจะไปงานที่เป็น fan base อย่างที่ผอพัตเตอร์ได้คุยในรอบเสวนาครับเขาก็จะติดตามได้ว่าเออเมืองไทยมีที่แบบนี้ด้วยนะ ตอนนี้ประเทศไทยมีแค่สามแห่งนะครับในปีนี้ผมไปดูมามีกรุงเทพ มีภูเก็ต แล้วก็มีหาดใหญ่นะครับ ก็มีแค่ สาม แห่งที่ลงในปฏิทิน International Jazz Jazz Day ก็ถือว่านี่เป็นการต่อยอดที่เรามองว่าโอกาสที่จะทำให้เมืองสงขลาเราเกิดเศรษฐกิจมิติใหม่ๆขึ้นมา เอาความสร้างสรรค์ของดนตรีเป็นตัวนำแล้วก็จากประสบการณ์ที่ผ่านมาในการจัดปีที่แล้ว เราก็จะเห็นกลุ่มที่มาเข้าร่วมงานเราเนี่ยมีความแตกต่างกับงานอีเวนต์อื่นๆ ผมมีส่วนในการสนับสนุนงานพุ่งใต้เฟสในการมาลงในพื้นที่ เช่นกันในหอการค้ามีการไปดึงงานตรงนี้มาให้เขามั่นใจว่ามาที่เราได้ กลุ่ม
ท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาแล้วก็ผู้แถลงข่าว แล้วก็ทีมงานที่มีหัวใจเป็นดนตรีแจ๊สด้วยกันนะครับ เทศบาลนครหาดใหญ่เราเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่นะครับทุกปีเนี่ย เรามีกิจกรรมค่อนข้างส่วนหนึ่งเราก็จะให้เงินอุดหนุน ไปกับองค์กรต่างๆที่จัดงานอยู่ในพื้นที่ของเรานะครับ ที่ผ่านมาใกล้เคียงที่สุดก็เป็นเรื่องของมิดไนท์สงกรานต์ที่พวกเราทำแล้วก็มีพี่น้องประชาชนมาร่วมค่อนข้างเยอะแล้วก็มากกว่าทุกปีที่ผ่านมาแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจของเทศบาลนครหาดใหญ่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ได้ประโยชน์มากมายทีเดียวนะครับแต่ว่าเรื่องของการ พัฒนาตลอดต่อเนื่องมาเนี่ยเราก็ไม่เคยละทิ้งเราก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตลอด มีกิจกรรมดีๆเราก็มาร่วมกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนการให้การบริการพี่น้องประชาชนการบริการสาธารณะซึ่งเราทำอยู่ตลอดเวลานะครับ จริงๆในส่วนของหาดใหญ่เองเนี่ย เรา เป็นศูนย์กลางที่เราได้เปรียบพี่น้อง ที่อื่นมากนะครับ แต่ก็ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามันเป็นศูนย์กลางที่เราสะดวกสบายมีการคมนาคม เป็น center ของเมืองเป็นแหล่งเรียนรู้ นะครับผมยกตัวอย่างให้เห็นว่าเวลาเราจัดกิจกรรมภาคฤดูร้อนกับเด็กเยาวชนเนี่ยครับ ส่วนหนึ่งอยากให้เด็กพวกนี้ได้โอกาส มันเวลาเราเปิดรับสมัครเนี่ยเด็กก็จะเต็ม เป็น สามสี่ร้อยคนนะครับภาพพวกนี้ครับผมเชื่อว่าศักยภาพโดยความพร้อมของพี่น้องชาวหาดใหญ่เนี่ย เราจะเปิดรับอะไรได้เร็วมากขึ้นเนื่องจากว่าเรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะมีกิจกรรมพวกนี้จะมีอีเวนต์มีการให้เงินอุดหนุนต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดองค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็นหอการค้าสมาคมการท่องเที่ยวหรือองค์กรอื่นก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าจะร่วมงานกับเทศบาลนครหาดใหญ่ผมเชื่อว่าผู้บริหารของเทศบาลนครหาดใหญ่ทุกยุคสมัยก็จะให้ความสำคัญแล้วก็เป็นกำลังใจในการให้เงินอุดหนุนให้งบประมาณ ให้การบริการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอำนวยความสะดวกต่างๆเจ้าหน้าที่เทศกิจที่พวกเราจะมีการช่วยเหลือเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่น้องพร้อมที่จะให้เราช่วยเหลือผมเชื่อว่าเทศบาลพร้อมที่จะช่วยเหลือทุก องค์กรขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณนะคะ